ทุกคนเราอยู่ที่สายใต้ใหม่ทุกคนตรงไหนที่ก็เป็นสายใต้ใหม่เซ็นเตอร์อ่ะนี่ก็ปิดหมดแล้วข้างในทุกคน เค เอฟ ซี ก็ปิดแล้วน้อง สายใต้ใหม่เซ็นเตอร์อยู่ตรงไหนอะตลาดกลางคืนอะ
อ๋อจะคือเดินไปทางนี้
เดินไปตรงนี้เหรอไกลไหม อ๋อเดินไปหน่อยเดียวตรงนี้เองใช่ไหม
ไม่ใช่ฝั่งนี้นะฝั่งนี้อะ
อ๋อแต่ไปทางนี้ได้ใช่ไหม
ได้ได้
โอเคจ้ะจ้ะจ้ะโอเคขอบคุณจ้ะนี่ฮะทุกคนบรรยากาศตรงนี้ถนนบรมราชชนนีไงไปทางซ้ายก็ไปเอ่อพุทธมณฑลไปสุพรรณบุรีนครเอ่อนนทบุรีได้หมด แล้วก็บ้านคุณตุ๊กอยู่ในซอยถัดตรงนี้เลยติดกันเลยนะฮะหลังศาลท้าวมหาพรหมเนี่ยซอยติดกันเลยกับสายใต้ใหม่นะฮะทุกคนเมื่อกี้มันตัดไปทุกคนแล้วก็อีกช่องหนึ่งเราก็ถ่ายงัดขึ้นมาใหม่ใช่ไหมก็มือไปโดนอีกเมื่อกี้ไปซื้อยาสีฟันที่เซเว่นไง ก็เลยทำให้คลิปมันตัดไปได้แค่สองนาทีแต่เดี๋ยวก็จะโพสต์หาช่องนั้นนะฮะทุกคนเนี่ยบรรยากาศสายใต้จะเป็นแบบนี้เลยคนก็จะมาขึ้นรถทัวร์ตลอดทั้งวันทั้งคืนทุกคน นะครับสายใต้ใหม่เซ็นเตอร์อยู่ตรงขวามือเราค่อยมาพรุ่งนี้ได้ไหม นะเออไม่ได้ไม่ได้เราต้องมาถ่ายก่อนทุกคนเผื่อเจอร้านเด็ดอร่อยเหาะวันนี้จะเมาให้อะไรให้ฟังวันนี้นะก็ประสบความสำเร็จนะบางทีเรามาเออรีวิวบอกต่อที่พักดีๆอย่างบ้านคุณตุ๊กอย่างเงี้ยเราก็จะตื่นเต้นแล้วก็อดไม่ได้ทุกคนที่จะหาร้านอร่อยอร่อยร้านดีๆจริงๆนะบางคนบอกว่าอุ้ยมาสิร้านเขาว่ามีคนมารีวิวมาตลอดชั่วอายุไขเยอะแยะมากมายแล้วฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยิ่งยินดีให้เราไปถูกไหมแต่เราก็บอกว่าต่างกันนะช่องเราเล็กๆนะเราไม่ใช่แบบระดับครัวคุณต่อยนะฉะนั้นเนี่ยของเราไม่ใช่ไปเขาก็บอกว่าครัวคุณต่อยเนี่ยเขาก็ไปถ่ายให้ฟรีเหมือนกันนะเออเลิศเลิศเห็นไหมขนาดระดับครัวคุณต่อยอ่ะเขายังถ่ายให้ฟรีเลยแล้วช่องเล็กๆอย่างเราเนี่ยจะไปเสียตังค์ขอเขารีวิวให้ก็กระไรอยู่ถูกไหมเราก็เลยอ๋อยินดีค่ะถึงแม้จะเป็นช่องเล็กๆแต่เราก็มีโฆษณาเข้าอยู่ตลอดเวลาไปรวมๆแล้วร้อยกว่าตัวนะโฆษณาเนี่ยไม่ใช่แบบมา ดูถูกช่องของเรานะอย่างบางที่อ่ะ <coughs> แอบส่อง แอบส่องไงว่ามีคนติดตามกี่คนช่องเราเราถึงบอกช่องเราเนี่ยเป็นตัววัดนะไม่ใช่ว่าเป็นใหญ่โตหยิ่งยโสใช่อยู่แล้วว่าระดับครัวคุณต่อยอ่ะใครๆก็อยากให้ไปถ่ายรีวิวให้ฟรีถูกไหมอ่ะแต่อันนี้จริงไม่จริงฟรีไม่ฟรีบางที่เดี๋ยวนี้มันเป็นธุรกิจหมดเอาออกครัวคุณต่อยบางคนก็จ่ายตังค์นะจ๊ะไม่ใช่ฟรีทุกรายนะอันนี้ต้องยอมรับอุยทำไมกล้องเป็นแบบนี้เนาะ เห็นไหมเนี่ยจะไปสุพรรณวันจันทร์เราต้องมาขึ้นตรงนี้ทุกคนเนี่ยฮะจะมีรถตู้สุพรรณ จำได้ เราจำได้ว่ามาขึ้นตรงนี้เนี่ยไปการไป อ๋อเนี่ยสุพรรณ เห็นไหมสีประจงประจันบางประมานู่นตรงนู้นแน่เลย ร้านสายใต้ นะครับสายใต้ใหม่เซ็นเตอร์เป็นตลาดกลางคืนเขาบอกว่าคนจะเยอะอยู่นะ ฉะนั้นเนี่ยใครมาถึงบอกว่าวันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากได้ไปกินโรตีชาชักนะครับชาวเรืออร่อยมากทุกคนอยู่บนนี่ฮะในสายใต้เลยชั้นติดแอร์เลยทุกคนข้างในเลยแล้วก็ไป ราดหน้าจ้ะราดหน้าตลิ่งชันแต่เจ้าของคนที่ผัดน่ะเป็นอาจจะเป็นผู้จัดการหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเขาก็ไม่ให้ไลน์เราก็เลยไม่ได้ส่งผลงานที่ถ่ายในร้านให้อวดอวดก็ไม่ได้จะส่งคลิปเก่าๆก็ไม่มีเพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนกับเขาเป็นส่วนตัว แต่เขายินดีให้เราไปถ่ายก็โอเคถือว่าฉันเลยโอเคนึกออกไหมแล้วก็เราไปเจอร้านแกงใต้อยู่เจ้าหนึ่งแถวๆนั้นเหมือนกันก็โทรไปอย่างที่เล่าให้ฟังไง เขาก็บอกว่าคือเวลาบทสนทนาการขอรีวิวเนี่ยถ้าเขาอึ้งไปเนี่ยเราบางทีเรารู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะว่าเขาจะให้ไม่ให้จะคุยไม่คุยจนเราต้องถามว่าตกลงเนี่ยจะให้คุยกับใครหรือเปล่าก่อนอะไรเงี้ยเขาก็บอกคุยกับลูกชายเราก็บอกงั้นแล้วมีเบอร์ลูกชายไหมเขาก็ทำท่าอึ้งๆว่าจะกลับบ้านแล้วลูกชายเราก็อ้าวแล้วตกลงจะให้ผมโทรไปหรือจะให้โทรมาที่เบอร์ผมก็ได้ใช่ได้ไหมเขาก็โอเคอะไรอย่างประมาณว่าให้โทรมาที่เบอร์ผมเองเราก็ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันเหมือนกับ เขายังยังไม่ไม่ได้รู้สึกจะบอกต่อร้านเขาอ่ะเขาเป็นครัวแนวชุมพรนะทุกคนอย่า นะฮะอ่ะดูแสงสีไปก่อน แนวชุมพรเราก็อยากได้เนาะว่าเขาอร่อยสู้นครศรีธรรมราชได้ไหม แกงใต้ต้องนครศรีธรรมราชนะแต่ทุกจังหวัดอร่อยหมดแต่นครศรีธรรมราชนี่อร่อยเหาะที่สุดในโลกทุกคนอ๋อนี่ไง เป็นสายใต้ใหม่เซ็นเตอร์โอ้ยสีสัน colorful ทุกคน อ่ะมาตามมาทุกคนวันนี้ก็ไปโรตีชาชักชาวเรือนั่นแหละนะครับเขาก็บอกอุตัดต่อไวมากลงไวมากลงไปเท่าที่สามสี่คลิปแล้ววันนี้ลงให้เขาโปรโมทให้เขาเขาขอบคุณมากเราก็ภูมิใจฮะที่เขาดีใจเพราะว่าช่องของเราเล็กๆแหละเราก็ถ่อมตัวแต่เล็กๆของเราเราก็ภูมิใจนะอย่าให้ใครมาด้อยค่าเหมือนกับที่โรงแรมพิษณุโลกนครศรีบางที่ฮะเขาจะแอบส่องหรือที่เกาะกระดานนะมาแอบส่องว่าช่องของเรามีคนติดตามกี่คนตอนแรกจะให้ไปพอมารู้ความลับว่าช่องของเราเป็นช่องเล็กๆแต่มีโฆษณาเข้าเป็นร้อยๆตัวนะสูอย่าดูถูกนะแต่พอรู้ว่าเป็นช่องเล็กๆเขาก็ปฏิเสธกลางครันเลยอันนี้ถือว่าเราเสียใจมากทำไมไม่ให้โอกาสช่องเล็กๆของเราอย่างพวกเนี้ยเราก็จะเจอต้มเลือดหมูร้านหนึ่งเขาบอกว่า ยินดีมากๆจะให้ช่องเล็กๆอย่างเราเนี่ยไปถ่ายทำแล้วก็ยิ่งไม่รังเกียจใหญ่ถูกไหม จะเป็นไรไปถูกไหมคะ โอ้ตายแล้วนี่ กุ้งระบงระเบิดถังอู้ตายแล้วร้านค้าเป็นแบบนี้หรอ โอ้คักมากไม่ไกลจากบ้านคุณตุ๊กเลยทุกคนนี่เป็นคืนแรกเนาะโอ้ดีจังเลยได้ออกมาซื้อยาสีฟันแล้วได้แรงบันดาลใจได้ออกมาถ่ายเก็บบรรยากาศกลางค่ำคืนแบบนี้ทุกคนดูสิ คนเยอะเนาะ โอ้ยบรรยากาศเหมือนวัดทับกระดานเลยทุกคน เนาะ เหมือนงานวัดทับกระดานสุพรรณบุรีที่เรากำลังจะไปงานพุ่มพวงดวงจันทร์นะทุกคนนี่คือสายใต้เซ็นเตอร์ทุกคนจ๋า โอ้ยหอมน้ำยาขนมจีนถ้าเป็นน้ำยาขนมจีนปักใต้เนาะยิ่งอร่อยเข้าไปอีกเนี่ยหาร้านแกงใต้ที่เราโทรไปที่เราบอกอะ ดูท่าทางเขาจะไม่สนใจ ตัวเขาเองก็อึ้งอึ้งอ้ำอ้ำเราก็รู้สึกแบบอ้าวลงรู้สึกอึดอัดนะฟังแล้วเหมือนกับเขาจะไม่อยากให้เราไป ร้านเขาทั้งที่เราย้ำนะว่าจะไปให้ฟรีถ่ายให้ฟรี
แจ้งถึงคุณกัลยกร สุกาจิต
อุ้ยร้านเยอะมากเลยทุกคน
กรุณาติดต่อที่สำนักงานขายค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยทุกคนดูสิ โอ้ยยิ่งใหญ่อลังการเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาไหม เดี๋ยวถ่ายเก็บบรรยากาศโดยไม่ตั้งใจไปก่อนดูเตยหอมสวยเนาะ เนี่ยเดินมาไม่ไกลจากบ้านคุณตุ๊กที่พักหรูหราหมาเห่านอนสบายๆมีความเป็นกันเองส่วนตัวมากทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลือกช้อปปิ้งดูก็ได้นะถ้าไม่ติดอะไรเนาะ ทุกคน เมมเต็มอีกแล้ว ยังถ่ายไม่ทันไรไม่ทันได้โพสต์เลยออกมาจากห้อง เมมเต็มอีกแล้วก็เลยถ่ายเครื่องนี้ไปก่อนละกัน โอ้ยิ่งใหญ่อลังการ ข้าวไข่เจียวปากหมาว้ายตายแล้วชื่อน่ารักมากเลยทุกคน ข้าวไข่เจียวปากหมาน้ำพริกผักฟรี อ๋อ ชื่อน่ารักเนาะพยายามตั้งชื่อแบบโดดเด่นอลังการ นี่ค่ะ เราก็หมายตาเอาไว้ อันนี้เป็นแนว Coffee and Tea จากทุกคนจ้ะ นะอันนี้ก็จะเป็นแนว ฟรุตที่ โอ้ใหญ่มากเลยเดินแล้วจะหอบแล้วฮะทุกคนเดี๋ยวกลับไปบ้านคุณตุ๊กเพราะว่าอะไรรู้ไหมอนาทรร้อนใจช่องช่องนี้ถ่ายไม่ได้เราก็รู้สึกว่าพอแล้วค่ะโพสต์ของเก่าตอนเย็นไปถ่ายที่ แถวบ้านคุณตุ๊กเดินออกมาเก็บบรรยากาศนะฮะที่ไปเจอร้านแกงใต้ก็ยังไม่ได้โพสต์เลยทุกคนโพสต์ยังไม่หมดต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า โอ้ยนึกถึงสมัยพงษ์พัฒน์เนาะ อืมทุกคนของกินนี่แบบว่า number one จริงๆเนาะ อืมเดินกันไม่หยุดไม่หย่อนนี่ไง ไปกลับไปไลฟ์สดดีกว่าไปดูกันสถานการณ์บ้านเมืองเขมรมันจะเอาประเทศไทยอยู่แล้วทุกคนจ๋าเราต้องไม่ยอมมันต้องไปสู้ฮะไลฟ์สด ปกป้องชาติบ้านเมืองกันฮะเพราะตอนนี้เนี่ยมีประชาชนบางคนเนี่ยไม่ปกป้องห่วงใยประเทศชาติเลือกนักการเมืองเข้ามาเป็นแนวเขมรพม่าเยอะมากมันก็ยังไม่สำนึกนะ เออยังมาหาว่าพวกเราคลั่งชาติเรานี่เป็นคนรักชาติแต่มันพวกชังชาติไม่ห่วงใยประเทศชาติมันกลับไปเข้าข้างเขมร ไปเข้าข้างพม่าเข้าข้างอีฮุนเซนนะอีพวกเนี้ยเลือกนักการเมืองมาโกงบ้านโกงเมืองจะยกผลแบ่งประโยชน์ให้กับเขมรมันใช่เรื่องไหมเออพวกสู เห็นไหมทุกคนนี่สายใต้เซ็นเตอร์กลางคืนยามค่ำราตรีแต่นี้จะเป็นคิวรถเมล์รถบัสข้างในก็จะไปจังหวัดใดๆพุนพินสุราษฎร์ระนงระนองกระบุรีไปได้หมดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ไกลจากบ้านคุณตุ๊กนะทุกคนเดี๋ยวเราพากลับไปแล้วกันนะจะได้เห็นภาพว่าเรามาจริงมานอนจริงนะฮะไม่ใช่มานั่งอ๋อนั่งเชียนเขียนข่าวไม่ได้นะฮะทุกคน อ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทุกคนเราจะไปกินอาหารเช้าเป็นร้านเจ๊กจุนใช่ไหมเขาเป็นข้าวต้มเลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยฮะเรามาดูกันนะฮะรายการเขาแบบปังๆอยู่นะโอ้ เราต้องไปให้ได้เพราะว่าฟ้าดินส่งให้เรามาแถวนี้ก็ต้องหาร้านที่ดีจริงๆที่เขาไม่รังเกียจช่องเล็กๆอย่างเราอันนี้เป็นตัววัดนะ เออแต่จะเปิดช่องวันไหนเราดังขึ้นมาเนี่ยเอออย่ามา เห็นความสำคัญเราก็แล้วกันเราน้อยใจเป็นเหมือนกันนะเพราะบางคนนะอย่างที่บอกไง เขาจะดูวัดกันที่จำได้ใช่ไหมคลิป อี พี ก่อนๆเราก็จะพูดถึงที่พักบางที่อ่ะที่แบบแอบมาส่องมาดูขอดูช่องหน่อยชื่อช่องคือช่องเราไม่ได้เหมือนรายการทีวีจ้ะ ถูกไหมคุณจะมาชื่อดูชื่อช่องแล้วว่าถ้าเกิดว่าเรามา repost คลิปที่เพิ่งลงใหม่หรือคลิปเก่ามามันยังไม่มียอดวิวถูกไหมฉะนั้นเราอยากที่จะส่งตัวอย่างไปให้ดูทางไลน์แต่บางคนก็ไม่ให้ไลน์อีกเออเก็บเอาไว้ไลน์ส่วนตัวแต่เรื่องงานอย่างเงี้ยเขาไม่ไม่เขาจะเหมือนกับ ไม่ไม่ให้อ่ะเออไม่ให้ เขาก็จะแบบให้เราส่งทางเฟซบ้างซึ่งเราส่งไม่เป็นไม่ได้ไงมันจะขึ้นว่าไม่สำเร็จเราก็จะแบบคุยอธิบายด้วยเหตุผลต่างๆนานาเขาก็กลัวไลน์อ่ะเหมือนกับมีมิจฉาชีพด้วยมั้ง ใช่ไหมพวกนี้ก็แบบมองโลกในแง่ร้ายเกินเนาะเขาจึงบอกว่าฟ้าดินลิขิตมาแล้วว่าเราจะได้ไปร้านไหนก็อยู่ที่เขาด้วยถ้าเรื่องเยอะก็อดนะจ๊ะเธอแต่เราไม่ได้หมายความว่าเราหยิ่งหรือเล่นตัวนะอยากไปให้ อยากไปโปรโมทให้ฟรีแหละนั่นแหละแต่รายละเอียดคุยกันทุกคนนะครับไม่ใช่หมายความว่า เราจะไปแบบทะเลอะทะล่าไปแล้วไปนั่งถ่ายแล้วก็ถ่ายให้เสร็จแล้วก็จ่ายตังค์แล้วออกมาอย่างนั้นมันไม่ภูมิใจไงต้องคุยรายละเอียดอย่างน้อยจะได้รู้ว่าร้านที่เราจะไปเยือนไปเหยียบเนี่ย เขาการคุยของเขาเห็นแก่ตัว มีน้ำใจไมตรีหรือว่าเวลคัมไม่รังเกียจช่องของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องคุยกันนิดนึงถูกไหมเออไม่นั้นจะรู้เหรอไปถ่ายอยู่ๆนั่งกำเงิน ยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทไปนั่งกินแล้วถ่ายให้เขาอ่ะเราจะไม่มีวันรู้เลยว่าเขาจะปฏิเสธเราไหมเขาจะรังเกียจเราไหมถูกไหม อย่างนั้นมันง่ายไปความภูมิใจมันต่างกันนะบางคนเขาดังก็จริงแต่ถามว่าดังแล้วไงอ่ะ เออความดีคุณจะไม่คิดจะให้น้ำใจไมตรีบอกต่อให้เราไปถ่ายทำบ้างหรอถูกไหมบางทีอย่างเราไปที่พักนครศรีธรรมราชนะเราไปฟังหลายๆที่เลยเราก็จะบอกว่าโรงแรมนี้เนี่ยเป็นเมืองของคนดังอะไรบ้าง สุทธิสาพัฒนุชนางเอกเป็ดน้อยเป็นสาวอำเภอสวีชุมพรอย่างเงี้ยเห็นไหมอ่าหรือไปนครศรีธรรมราชเราก็จะพูดบอกว่ามีดาราดังๆเยอะนะวิทูลกรุณาเชิดทรงศรีอะไรเงี้ยเราก็จะใส่ความรู้เรื่องต้นไม้ประจำจังหวัดคำขวัญประจำจังหวัดมันก็แล้วแต่คลิปไหนไม่ได้มีคลิปเดียวจะถ่ายอย่างที่พิษณุโลกอ่ะปฏิเสธเราตอน บ่ายสองบอกว่ามาได้เลยพี่ยินดีแต่พอสามทุ่มไลน์มาบอกว่าไม่เอาแล้วกลัวจะคลิปไม่ไวรัลนะครับจะไม่ให้ไปรีวิวแล้วเราก็เอาแล้วกันทำไมเมื่อตอนบ่ายสองอารมณ์คนละคนกันเลยแล้วก็แถมมีการส่งคลิป TikTok มาให้เราดูด้วยนะที่มีคนไปรีวิวให้อ้วนๆดำๆอยู่บนเตียงโรงแรมของเขาที่พิษณุโลกอ่ะแล้วก็ทำเป็นคลิป TikTok ถามว่าขอบอกนะ ฉันทำคลิปฉันไม่เคยเอาหน้าตามาขายแล้วก็มาถ่ายชักโครกมาถ่ายเอ่อผ้าปูที่นอน มาถ่ายผ้าม่านว่าห้องนี้น่านอนนัดกิ๊กเอาไว้มานอนเปิดโรงแรมนอนที่พิษณุโลกกันดีกว่าฉันไม่ทำแบบนั้นค่ะ อย่างนั้นฉันถ่ายให้ได้ในในห้องอ่ะเป็นสิบยี่สิบคลิปแต่ว่าต้องมีคอนเทนต์ข้างนอกด้วยว่าไปเจอร้านอะไรไปเจอคาเฟ่ไปเจอวัดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีประโยชน์แล้วก็แทรกแซงข้อมูลเกร็ดความรู้ท่องเที่ยวเห็นไหมต่างกันไหมนี่ยังมีหน้ายังมาแบบว่าเทเราอ่ะไม่ให้เราไปถ่ายจ้ะ เออบอกว่าคลิปช่องของเราเดี๋ยวจะไม่ไวรัลถ้าไปถ่ายทำเราถามหน่อยว่า ฉันไปถ่ายทำให้ฟรีนะ ฉันไม่ได้ไปรับจ้างนะแล้วคลิปที่ส่งไปให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยหลายๆคลิปอะโรงแรมหรูๆหราๆนะไม่ดูบ้างหรอ ว่ามันหรูหราแค่ไหนเขายังไม่รังเกียจช่องของเราเลย ใช่ไหมครับแล้วก็มีโฆษณาแคปไปให้ดูอีกเพื่อจะบอกว่าเฮ้ยถึงแม้ช่องของเราจะไม่ได้ สุนารีราชสีมาแต่ เราก็มีโฆษณาเข้ารวมๆสองช่องร้อยกว่าตัวนะอะไรเงี้ยแต่กลับกลายเป็นว่าเขาไปเห็น เออคงจะไปเห็นคนติดตามเรามีแค่สี่ห้าพันคน นึกออกไหมทุกคนคงอาจจะน้อยไปเขาก็เลยแบบแต่ที่ส่งคลิปมา TikTok อ่ะที่เป็นคลิปที่คนตัวดำๆรีวิวให้เขานอนอยู่บนเตียงอ่ะ ไอ้นั้นเขาเขาก็ถือว่าเขาเขาถูกใจเหรอ ถูกใจแล้วเหรอนั่นน่ะถ่ายชักโครกถ่ายพรมเช็ดเท้าถ่ายผ้ากันเปื้อนผ้ากันแดดมีม่านบังแดดในห้องอะไรเงี้ยเหรอนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการแค่คลิปเดียวเหรอแต่เราทำเนี่ยเราไปจังหวัดโรงแรมสามวันสามคืนเนี่ยเราทำให้สิบยี่สิบคลิปเลยนะ เออ อย่าด้อยค่าดูถูกช่องเล็กๆของเราสิเกินไป นะครับที่นครก็เคยมีอยู่โรงแรมหนึ่งเหมือนกัน นะครับ นครแล้วก็ทุ่งสงเคยมีโรงแรมหนึ่ง นะครับที่เราจะจำได้แบบทำเป็นเงียบทำเป็นกริบแล้วก็มาเทเราเหมือนกันมันก็มีประมาณเนี้ยร้อยโรงแรมมีสักประมาณ สองสาม ที่อะครับที่เขาอาจจะฟ้าดินไม่ให้เราไปเหยียบไปเยือนไม่ต้องไปบอกต่อแต่เราก็ต้องพิสูจน์ไงความสามารถต้องติดต่อไปก่อนไม่ใช่แบบหยิ่งใครจะมาติดต่อเราเพราะเราไม่ใช่คนดังถูกไหม การทำความดีอะมันก็ต้อง สู้ความดีทำยากแต่ก็ต้องทำนี่ค่ะเห็นไหมเดินมาแป๊บเดียวก็จะถึงห้องแล้ว โอเคเนาะเราก็จะลงไปไม่มีใครดูเราก็ลงเพราะเราถือว่า ช่องของเราอะถูกไหมคนดูหนึ่งคนก็ถือว่ามีคุณค่าเผลอๆมีเป็นร้อยเป็นพันคนก็ยิ่งเกินกำไรเข้าไปอีกถูกไหมมีโฆษณาเข้ายิ่งโอเคเราไม่ได้คาดหวังเพราะว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรบอกต่อสิ่งดีๆได้ทุกวันทุกโอกาสที่เราได้มีโอกาสไปเยือนที่นั่นที่นี่เดี๋ยววันจันทร์เจอกันที่วัดทับกระดานด้วยนะทุกคนจะจะไปถ่ายรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของพี่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์งานคอนเสิร์ตเขาจะมีทุกวันเลยนะบรรยากาศงานวัดที่ใหญ่ที่สุดก็เนี่ยหาวัดทับกระดานก็นั่งจากบ้านคุณตุ๊กเนี่ยนั่งรถสองแถวเออนั่งรถตู้ไป ไปลงที่อำเภอสองพี่น้อง นะครับแล้วก็ต่อรถวินพี่วินไปห้าสิบบาททุกคน เดี๋ยวจะถึงห้องแล้วจะพูดมากเหลือเกินใช่ไหม พรุ่งนี้เราก็จะไป ตื่นเช้าไลฟ์สดแล้วก็ไปต้มเลือดหมูเนาะ แล้วก็กลับมาทำหลักสูตร on air ออนไลน์ไป ใช้เวลาให้คุ้มค่าเวลางานก็ต้องทำไลฟ์สดก็ต้องทำแล้วก็คลิปก็ต้องลงคนนี้หาบ้านคุณตุ๊กทุกคนจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะตื่นเช้าๆอากาศสดใสนะฮะ นี่คือสายใต้ใหม่ทุกคนเห็นไหม บ้านคุณตุ๊กที่พักน่ารักกันเองมีความเป็นส่วนตัวมากๆเดี๋ยวเจอกันในห้องเลยจ้ะ นี่ฮะทุกคนบรรยากาศกันเองมาก นะครับเป็น pet friendly ด้วยนะใคร มาแล้วจะเห็นชัดเลยทุกคนจ้ะ นี่จ้าห้องหรูหราหมาเห่ามากเห็นไหมนอนสบายทีวีจอแบน นี่ห้องน้ำเห็นไหมเราก็ถ่ายได้ทุกคน แต่มันไม่ได้แค่คลิปเดียวไงมันจะอยู่ในทุกคลิปก็ไม่ได้ไหม นี่ฮะสายใต้ใหม่ ป้ายอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมนี่ป้ายทุกคนแต่กล้องเนี้ย กล้องมันอาจจะไม่ตัดแสงนะครับทุกคนนี่หาให้ดูบรรยากาศ อบอุ่นเหมือนอยู่บ้านมีความเป็นส่วนตัวโอเคเนาะเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ไวๆทุกคนจะได้มี memory ถ่ายพรุ่งนี้ต่อทุกคนครับ นี่คือบ้านคุณตุ๊กครับทุกคน